ช่วงกลางๆปีมา ก็จะมีข่าวใหญ่เรื่องของคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่ง เรื่องของการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานออกมาไม่เหมาะสมท่านทูตมองประเด็นนี้ยังไง
มันก็เป็นการเมืองของคุณทักษิณทั้งนั้นนะฮะคืออะไรก็ตามจะต้องเป็นคนของตัวเองเพื่อไปทำนู่นทำนี่
อืม
แล้วผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่าไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ
อืม อืม
ทำเพื่อตอบสนองความต้องการของทักษิณ
ครับ
ก็เท่านั้นเองอะฮะมันไม่มีอะไรใหม่
อืม แต่คนที่ซวยก็คือเศรษฐาทวีสิน
ก็ช่วยไม่ได้นี่ฮะเพราะว่าไม่มีใครไปกราบเท้าให้เขามาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
เมื่อเขาได้รับการเชิญชวนเขาก็เข้ามาเองคุณก็ต้องรับไอ้อะไร
อืม อืม
สถานะว่าคุณไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
คุณก็แค่เป็นมือปืนรับจ้างของคุณ
อืม
ทักษิณหรือของเพื่อไทยก็เท่านั้นแล้วถึงเวลาหนึ่งคุณไม่เหมาะสมหรือว่าเขาไม่ต้องการคุณก็ต้องออกไป
อืม การแต่งตั้งคนมาทำงานแล้วต้องหลุดออกจากตำแหน่งเลยมัน เป็นธรรมกับคุณ
มันไม่มีความเป็นธรรมนี่ฮะเพราะว่าไม่มีใครไปกราบคุณ เศรษฐามันก็รู้อยู่แล้วว่าเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นหุ่นกระบอกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
หมายถึงว่าคุณเศรษฐาไปเอาคุณพิชิตมาทำงานด้วยแต่ถูกศาลเนี่ยให้ออกจากตำแหน่ง
ก็เหมือนกันก็ทั้งนั้นนะฮะมันก็มาแต่ว่าคุณ ก็ถูกแต่ว่าคุณเศรษฐาก็ไม่ได้แต่คุณทำเศรษฐารับคำสั่งจากใครอ่ะ
มันแรงไปไหม เขาเลือกได้ใช่ไหมว่าจะทำหรือไม่ทำเขารู้ประวัติของคุณพิชิต
ก็แน่นอนสิฮะเขาก็ต้องได้แล้วถ้าเผื่อเขาทานคุณทักษิณไม่ได้
อืม อืม
ผลก็ได้ออกมาแล้วแต่ถ้าเผื่อเขาทานคุณทักษิณมันก็อาจจะผลก็ออกมาอย่างหนึ่งเขาอาจจะได้คะแนนนิยมจากประชาชนมากมาย
อืม อืม อืม
แต่เขาอาจจะเสียรังวัดกับคุณทักษิณมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่มันอยู่ที่จิตสำนึก
อืม อืม ครับ
ของคุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐาได้เลือกที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของ
อืม คุณทักษิณ
คุณทักษิณก็ช่วยไม่ได้ ผมไม่เสียอกเสียใจให้ก็ดีแล้วนี่ฮะก็สมแล้วที่จะเป็นเช่นนั้น
อืม 1 ปีนิดๆของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยในมุมของท่านทูตในฐานะของผู้นำประเทศเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เรื่องนะฮะไม่เพราะว่าไม่ความไม่เพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวจริง
เออ
เขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเขาไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง
ครับ อ่า
เพียงแต่ว่าตัวเขามีความสัมพันธ์
อืม
ส่วนตัวกับทางครอบครัวชินวัตร
ครับ
ก็เท่านั้นเองนะฮะ เขาก็ไม่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเคยมีความทะเยอทะยานทางการเมืองเขาไม่เคยเล่นการเมืองเขาไม่ได้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อืม
แต่เขาก็ได้รับการสถาปนาจากครอบครัวชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยเขาก็ไม่ได้มีความพร้อม
อืม อืม
แล้วเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้มีอุดมคติอุดมการณ์เพื่อบ้านเมือง
อืม อืม
ก็มารับตำแหน่งก็เท่ดีได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืมอืม เส้นทางการเมืองคุณเศรษฐาทวีสินยังไปต่อได้ไหมหรือ
ไม่เป็นอยู่ที่เขาอะฮะ
อืม
ก็ยัง
สูงจะสูงเท่าเดิมไหมหรือมันไม่ได้แล้วมันแพทองธารมาแล้ว
ไม่รู้อันนี้ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ฮะมันเป็นไปไม่ได้เขาไม่ใช่นักการเมืองเขาไม่มีพรรคการเมืองของตัวเอง
อืม อืม ไม่มีพวกพ้อง
ไม่มีก็ไม่รู้อันนั้นผมไม่ทราบไม่รู้จักเขา
อืม อืม